สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายแบบแยกสีค่ะ นี่เวลาแยกสีเราตัดให้สีละสิบกิ่งนะคะ สีนี้ Snow Peach ค่ะ สีนี้แอบยิ้มค่ะ โอ้ อันนี้สตรอเบอรี่ไฟค่ะ อันนี้เฮเลนค่ะ นี่หวานน้ำอบ นี่น่ารักมากๆ หวานน้ำอบนี่น่ารักนะ อันนี้อินสปายค่ะ อันนี้อมยิ้มค่ะ นี่นิดหน่อย ก็ อันนี้ สลิม อันนี้เหลือง เหลือง อันนี้อยากเรียกว่าอบอบอุ่นจังเลย นี่นะคะ ส้มขอบส้มนี่เบอร์สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เบอร์ร้อยยี่สิบสองค่ะ ดูหน้า Yellow Pinkish อ่า อันนี้เบอร์ร้อยสิบเอ็ดค่ะ แอมมัวนะคะ อันนี้ชนิดดอกซ้อนค่ะ เอ่อ Lady Rose อันนี้ดูหน้า เจ ซี ค่ะ คุณนายลูกเต๋าค่ะ ก็ นี่อันนี้ใจแดงนะคะ โอ้เยอะอ่ะ จะบอกยังไงหมดเนี่ย นี่คาติน่าค่ะ น่ารัก อันนี้ไม่มีชื่อนะ <laughs> น่ารักดี บางทีก็เรียกเหลืองฟุ้งฟิ้งอะไร อุ้ย พามาดูอันนี้ มีแต่สวยๆแหละ แต่ก็อยากจะอวดหลายสี อันนี้เป็นโอโรสนะคะ ทูโทนโอโรสขาว ดูอันนี้สีเบอร์เจ็ดสิบเจ็ด อุ้ย สวยมาก เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ไม่มีชื่อหรอกเรียกแต่เบอร์ อันนี้เบอร์ห้าสิบเจ็ด บูมไฟค่ะ อันนี้ เบอร์สามสิบสามค่ะ จิตลิศ นี่ อันนี้เบอร์เก้าสิบสาม ไม่มีชื่อจำชื่อไม่ได้ ก็ นี่ อันนี้เบอร์เก้าสิบสองนะคะ ก็อันนี้ อะไรล่ะ งามสามตอ อ่า นี่สีบานเย็นนะคะ มีลายอยู่ในกลีบดอกด้วย นี่ก็จะเป็นดูหน้า ป๊อปคอร์นไฟ โอ้เยอะอ่ะ บอกไม่ไหว บอกไม่หมด เยอะจริงๆ เยอะอีหลี <laughs> เยอะอีหลีอีหลอ อันนี้ก็น่ารักนะ เนี่ยขอบชมพูเนี่ยน่ารักมากๆ น่ารักมากๆเลย มีเปปเปอร์มินต์ด้วย แล้วก็มีซูซานนะคะ แล้วก็มีหิมะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสโนว์นะคะ ดูสิ แต่ละสี มีเหลืองด่างกรด้วย โอเค ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอท วาย ยู เอ็น จี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ ดอกคุณนายตื่นสายแยกสีแบบนี้นะคะ ตอนนี้ที่สวนเราตัดได้ แปดสิบ สีนะคะ แปดสิบ สีก็ แปดร้อย กิ่งนะคะ เราตัดสีละ สีละ สิบ กิ่งนะคะ แปดสิบ สี แปดร้อย กิ่ง ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมค่าส่งนะคะ วันนี้yungลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย